ละครชีวิตรักแม่ผัวใจร้ายตอนที่ 6 พิตต้ามาที่บ้านของพลพร้อมของฝากมากมายมาให้แม่ของเขา คุณนายมาลิทั้งเสียดายทั้งเสียใจที่ไม่ได้พิตต้ามาเป็นลูกสะใภ้ แม่ต้องขอโทษด้วยนะหนูพิตต้า ที่เรื่องราวทั้งหมดมันบานปลายมาขนาดนี้ ขอโทษจริงๆที่ทำให้ความหวังของหนูพังทลายไป ไม่เป็นไรแล้วค่ะ พิตต้ากับพี่พล เราคงทำบุญร่วมกันมาแค่นี้ พิตต้าเองก็เสียใจมากนะคะแต่ในเมื่อเราสองคนไม่ใช่เนื้อคู่กันพิตต้าก็คงต้องทำใจ แม่เองก็ไม่รู้ว่าจะขัดใจ พลเขายังไงดีนะทางนั้นเขาก็มีลูกแต่พลเขาก็เป็นสุภาพบุรุษเขาก็ต้องรับผิดชอบนะจ๊ะหนูพิตต้า พิตต้าเข้าใจค่ะคุณแม่แต่คุณแม่แน่ใจเหรอคะว่าลูกในท้องของผู้หญิงคนนั้นน่ะ จะเป็น ไม่อยากจะใส่ร้ายนะคะแต่ว่าจะแน่ใจได้ยังไงว่าเป็นลูกของพี่พลจริงๆอ่ะ หมายความว่ายังไงจ้ะหนูพิตต้า ผู้หญิงคนนั้นพี่วิชุดานะคะเขาชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์มีผู้ชายมาชอบมากมาย ช่วงที่เขาห่างๆไปกับพี่พลน่ะเขาก็ไปเที่ยวตลอด นี่หนูคิดว่าลูกในท้องของผู้หญิงคนนั้นจะไม่ใช่ลูกตาพลอย่างนั้นเหรอ พิตาแค่คาดเดานะคะคุณแม่ แต่ว่าถ้าคุณแม่รับได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ มะลิคิดหนักกลัวเหมือนกันว่าลูกในท้องของวิชุดาจะไม่ใช่หลานของตัวเองคราวนี้จึงเลื่อนงานแต่งงานออกไป ด้วยว่าวิชุดาเองก็ท้องโตขึ้นมากเธอจึงแวะมาหาวาทีแม่สามี ทำไมคุณแม่จะต้องเลื่อนงานแต่งงานระหว่างวิแล้วก็พลออกไปด้วยล่ะคะ ฉันบอกตามตรงนะจ๊ะหนู ว่าฉันไม่มั่นใจว่าลูกในท้องของเธอเป็นลูกตาพลจริงหรือเปล่า คุณแม่ ทำไมใจร้ายนักล่ะคะ กล้าพูดได้ยังไงอะว่าลูกในท้องวิ จะเป็นหลานคุณแม่หรือเปล่า วิไม่เคยมีใครนอกจากพลนะคะ พูดให้มันดีๆนะจ๊ะเธอฉันใจร้ายตรงไหนก็แค่รอให้คลอดออกมาและตรวจ DNA ก่อนเท่านั้นเอง คนจะคิดยังไงล่ะคะ ถ้าวิมีลูกก่อนแต่ง แหม ที่แบบนี้ละมาหน้าบางเธอควรจะคิดได้ก่อนมานอนแบให้ลูกชายฉันนะจ๊ะแม่วิ คุณแม่ ฉันไม่ได้อยากจะบูลลี่ลูกผู้หญิงด้วยกันหรอกนะเรื่องที่เธอใจง่ายมานอนกับลูกชายฉันก่อนน่ะ แต่มันก็จำเป็นต้องพูดเธอง่ายกับลูกชายฉันได้ที่ผ่านมาก็ไม่รู้ว่าง่ายกับผู้ชายคนไหนมาบ้าง คุณแม่ นี่คุณแม่ว่าวิใจง่ายเหรอคะ แน่ละสิรู้จักกันไม่ถึงเดือน ก็ชวนลูกชายฉันไปอยู่ที่คอนโดด้วยละใจฉันคิดยังไงล่ะจ๊ะเธอ หญิงสาวเจ็บใจเจ็บปวด แต่ก็ต้องยอมรับว่าเธอก็ยอมนอนกับผลง่ายจริงๆ เธออดทนรอจนท้องโต งานแต่งงานก็ไม่เกิดขึ้นเสียที เธอไปซื้อของเตรียมเอาไว้ให้ลูก เพราะไม่รู้ว่าลูกจะคลอดเมื่อไหร่ ขณะที่ไปซื้อของที่ห้าง เธอก็ได้เจอกับสมคิด แฟนเก่าของเธอ เขาตกใจที่เห็นว่าเธอท้องโต และมาซื้อของหนักๆคนเดียว ไม่คิดว่าจะเจอที่นี่นะ สบายดีเหรอ สบายดี แล้วพี่สมคิดล่ะ สบายดีหรือเปล่า สบายดีจ้ะ นี่แต่งงานตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ จนกระทั่งมีลูกพี่ไม่ได้ยินข่าวเลย ยังไม่ได้แต่งหรอกค่ะ ขอโทษนะ พอดีพี่เห็นว่าท้องโตอ่ะ พี่ก็เลยนึกว่าวิแต่งงานแล้ว มีแฟนค่ะ มีลูกด้วย แต่ไม่ได้แต่งงาน ก็แล้วทำไมเขาไม่มาดูแลล่ะ อย่าบอกนะว่าเลิกกันแล้ว ยังไม่ได้เลิกหรอกค่ะ แต่ว่าเขากลัวแม่เขาน่ะ แม่เขาไม่ชอบวิ เขาก็เลยไม่ค่อยมาหาวินะคะ นี่วิยังคิดจะเอาผู้ชายแบบนี้มาเป็นสามีอีกเหรอเนี่ย มันคงเป็นกรรมมั้งคะ มีแฟนคนแรก แฟนก็เจ้าชู้ มีผู้หญิงไปเรื่อย มีแฟนใหม่ แฟนใหม่ก็กลัวแม่ จนไม่กล้ากระทั่งมาหาลูกเมียตัวเอง วิ พี่ขอโทษสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมา ไม่มีประโยชน์ที่จะมาขอโทษกันหรอกค่ะ แก้วที่มันร้าวไปแล้ว ยังไงก็กลับมาต่อกันไม่ติด เราเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมวิ ชายหนุ่มมาดีด้วย เธอจึงต้องดีตอบ สมคิดให้ความช่วยเหลือเธอเป็นอย่างดี เขาไปส่งเธอที่ห้อง ช่วยขนข้าวขนของ เธอจึงชวนเขากินข้าวมื้อเย็นด้วยกันเป็นการตอบแทน พิตาพาพลมาแอบดู คราวนี้เธอจึงยิ้มเยาะขึ้น เห็นไหมคะพี่พล ว่าพี่ไม่ไปหาเขาแค่ไม่กี่เดือน พอตัวจริงของพี่วิชุดาก็มาหาลูกเขาแล้วเห็นไหม พี่ไม่อยากจะคิดเลยอะว่าวิเขาจะทำกับพี่แบบนี้ได้ลงคอ เขาคิดจะจับพี่พลนะคะ เพราะว่าพ่อของเด็กอะมันจน พี่พลเป็นคนมีฐานะ ผู้หญิงคนนี้คิดจะจับพี่ ผู้ชายคนนั้นก็ร่วมมือด้วย พอเห็นว่าพี่ไม่เล่นด้วย พ่อตัวจริงก็ออกมาดูแลเลยเห็นไหม ทำไมพิตาถึงได้รู้เรื่องนี้ล่ะ ก็พิตาสงสัยนี่คะ ก็เลยตามสืบ แล้วก็เห็นว่าเขาแอบคบหากันมาตั้งนานแล้ว ไม่ได้เลิกกันอย่างที่บอกพี่พลซะหน่อย จริงเหรอ แต่เท่าที่พี่เห็น พี่ก็ไม่เห็นว่าวิเขาไปไหนมาไหนกับใครเลยนะ เขาสองคนไม่เคยเลิกกันจริงๆหรอกค่ะ พี่วิเขาทำเป็นอาชีพ แต่ว่าคราวนี้เกิดพลาดท้องขึ้นมา เขาก็เลยคิดจะจับพี่จริง เขาเข้ามาในชีวิตพี่เพราะต้องการเงินเท่านั้นแหละ พี่ไม่คิดเลยนะว่าวิเขาจะเป็นคนแบบนี้ไปได้ ไม่เชื่อก็ตามดูได้เลยค่ะเดี๋ยวจะหาว่าพิตต้าใส่ร้ายยังไงคืนนี้ผู้ชายคนนั้นเข้าไปแล้วก็ไม่มีทางออกมาหรอก แล้วชายหนุ่มก็แอบดูอยู่กับพิตต้าก็เห็นว่าผู้ชายคนนั้นไม่กลับออกมาสักที เขาแกล้งหายไปไม่ติดต่อกับวิชุดาเพราะเป็นแผนลองใจที่แม่กับพิตต้าคิดขึ้นมา ไม่ออกมาจริงๆด้วยอ่ะ เห็นไหมล่ะคะรอจนดึกจนดื่นเขาก็ยังไม่ออกมาแบบนี้จะไม่ให้คิดว่าอยู่ด้วยกันได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นพี่คงต้องรอตรวจ DNA จริงๆนั่นแหละ ว่าลูกในท้องของวิเป็นลูกของพี่หรือเปล่า ถึงตรวจออกมาว่าเป็นลูกพี่ เขาก็ถือว่าโชคดีไปค่ะแต่ยังไงเขาก็มีชู้จริงไม่ใช่เหรอคะ พิตต้ามองหน้าเขาชายหนุ่มมีสีหน้าครุ่นคิดทางด้านคนในห้อง วิชุดากับสมคิดกินข้าวด้วยกันเสร็จแล้วแต่เขาก็ยังอิดออดไม่ยอมกลับ พี่จะช่วยล้างจานนะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ วิทำได้ วิท้องนะคะไม่ได้ป่วย แต่พี่อยากช่วยวินะให้พี่ช่วยนะ วิท้องอยู่ลูกเหินเดินยังไงมันก็ลำบาก ก็ได้ค่ะ แต่ว่าพี่ไม่ต้องรีบกลับแล้วคะ พี่ไม่มีธุระที่ไหน พี่ก็ยังอยากจะดูแลวิเหมือนเดิมนั่นแหละ หญิงสาวเอ่ยขอบคุณเขาชายหนุ่มช่วยกวาดบ้านถูบ้านและล้างจานให้เธอ พี่กลับได้เลยนะคะมันดึกแล้วเดี๋ยวใครมาเห็นเข้ามันจะดูไม่ดี พี่ขออยู่อีกสักพักได้ไหม ทำไมอะคะ ก็คือมันมีผู้หญิงมาตามตื้อพี่อะเขาตามพี่มาตลอดเลย ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ออกไปอะเขาจะได้รู้ว่าพี่มีเมียแล้วเขาจะได้เลิกตามตื้อพี่สักที โถ่เอ้ยแบบนี้เองแล้วก็มาทำอึกอัก ดึกๆพี่กลับนะพี่สัญญาว่าพี่จะกลับจริงๆ ก็ได้ค่ะตามสบายนะพี่นอนโซฟาละกันวิขอตัวไปนอนก่อน ว่าแล้วหญิงสาวก็ขอตัวไปนอนสมคิดนอนบนโซฟาเธอหลับเพลินเขาก็หลับเพลินกว่าจะออกมาก็เช้าพอดี เห็นไหมคะว่าเขากลับออกมาตอนเช้า พี่จะไปคุยกับวิให้รู้เรื่อง ไม่ต้องหรอกค่ะหายหน้าไปเลยสะใจกว่า พี่ก็คิดอย่างนั้นแหละ หรือว่าพี่อยากจะสะใจมากกว่านั้นไหมคะ พิตต้าหมายความว่ายังไง แต่งงานกับพิตต้าค่ะรับรองเลยว่าสะใจมากกว่านี้อีกค่ะ ชายหนุ่มเจ็บใจ โมโหที่วิชุดาเอาชู้มานอนกกกอดถึงคอนโดมิเนียมจึงตัดสินใจยอมรับปากแต่งงานกับพิต้า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ